ค่ะเรื่องใสสะอาดเนี่ยคือมุมมอง ก็ต่างคนต่างมองนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งงานพัฒนาชุมชนเราก็มีเยอะมาก นะคะ แล้วเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น หลายสิ่งหลายอย่างที่เรา นำคิดว่าเรานะคะจะมานำเสนอผลงานต่อจากหัวหน้าฝ่ายอำนวยการที่นำเรียนผลงานในเรื่องพัฒนาชุมชนใสสะอาดแล้วนะคะ อ๋อแล้วมีน้องนะคะที่สำคัญที่เป็นหัวใจของเราอีกคนหนึ่ง
ฝ่ายอำนวยการในฐานะ ฝ่ายที่รับผิดชอบโดยตรงเรื่องของพัฒนาชุมชนสะอาดขออนุญาตนำเสนอนะครับผลการดำเนินงานแต่ก่อนที่จะนำเสนอผลการดำเนินงานขอประชาสัมพันธ์โครงการที่เริ่มสร้างสรรค์ของเราครับคือ โอ ท็อป Slow Hand ครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตนำเสนอ ประเด็นคร่าวๆนะครับประมาณสี่ประเด็นก็คือประเด็นแรกในเรื่องของจุดเริ่มต้นแนวคิดการทำงาน ประเด็นที่สองในเรื่องโครงการตามมิติที่หนึ่งกลุ่มฝ่ายนะครับใครที่รับผิดชอบเรื่องอะไรนะครับก็ให้ไปดำเนินการเรื่องนั้นถ้าเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการทันทีนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีการพูดคุยกันปรึกษาหารือกันนะครับทีมบริหารก็จะมาคุยกันก่อนและตั้งเป็นกิจกรรมโครงการขึ้นมา โครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาดก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับที่ข้อมูลส่วนหนึ่งเราได้จากเวทีนะครับสี่สัญจรสี่เวทีเราเห็นแล้วว่าโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาดให้กับพื้นที่ไปดำเนินการนะครับช่วงหลังจากที่การประเมินรอบที่หนึ่งนั้นนะครับก็ ให้แต่ละอำเภอประเมินข้าราชการลูกจ้างเสร็จก็คณะกรรมการก็มีการประชุมกันก่อนว่าเพื่อจะย้ายคนนี้ก็อยากจะย้ายด้วยความเต็มใจท่านก็ประชาสัมพันธ์ว่าใครจะย้ายไปอยู่ไหนก็มีความสมัครใจตอนนั้นเราก็มีความลำบากใจว่าจะมีคนไปอยู่เชียงม่วนไหมเพราะเชียงม่วนที่เขาสามารถทำคะแนนได้สูงกว่าได้เข้ามา
ก็เป็นสองกิจกรรมใหญ่ๆด้วยกัน ก็อยากจะนำเรียนให้รู้จักว่ามีใครบ้างบ้างแต่ที่จริงแล้วล่ะอยู่ในห้องนี้เป็นคนพัฒนาชุมชนก็คือท่านคุณธนง ผอ.ศูนย์ศึกษา อีกท่านหนึ่งก็เป็นเลขาคณะกรรมการอยู่ข้างนอกแล้วคุณสุนีน้ำยาวทำหน้าที่เลขาคณะกรรมการแล้วก็มีผมทำหน้าที่ประธานของคณะกรรมการห้านะครับเขตตรวจที่สิบหกก็มีสี่จังหวัดเมื่อวานก็ไปที่จังหวัดเชียงรายมาวันนี้ก็เป็นจังหวัดที่สองของเขตตรวจที่สิบหกนะครับ สำหรับในเรื่องของโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาดหรือว่าหน่วยงานที่พัฒนาชุมชนใสสะอาดเนี่ย ผมคิดว่าเป็นโครงการ ดีโครงการหนึ่งของกรมเราเนี่ยประจำจากการขับเคลื่อนตัวนี้นะครับ อีกอันหนึ่งในเรื่องการนำเสนอก็ไม่เหมือนก็ไม่ค่อยเหมือนที่อื่นนะครับ ก็คือว่าแทนที่จะเป็นมติที่หนึ่งมติที่สองมติที่สามมติที่สี่แล้วไปจบด้วยมติที่ห้า ทางนี้ก็มาเรียงเรียงเอาการขับเคลื่อนที่จัดความสำคัญในในห้ามิติใหม่ เนาะก็ถือว่าเป็นเป็นแนวทางที่ดีและครอบคลุมนะครับที่สามารถถ้าทำได้นะ ตามที่พูดมานะครับแต่ผมคิดว่าทำได้อยู่แล้ว มันก็จะทำให้หน่วยงานเราเนี่ยประสบความสำเร็จกระทั่งที่หน่วยงานเราเนี่ยส่วนใหญ่นะ เท่าที่ผมไป หลายๆจังหวัดไปเจอผู้บริหารในระดับจังหวัดจะเป็นผู้ว่ารองผู้ว่าก็ดี แกจะบอกหน่วยงานชุมชนเนี่ยทำงานเยอะนะ ผมว่าเยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆแล้วก็ตั้งแต่นั่น ผู้ว่ารองผู้ว่าแม้แต่ในอำเภอเมื่อวานผมไปเจอผู้แทนในอำเภอที่เวียงหนองล่องเขาก็ชื่นชม พัฒนาชุมชน ซึ่ง พัฒนาชุมชนสามารถตอบสนองตอบรับได้ทุกอย่างทุกงานที่ทำนะครับถามอภินันท์เนี่ยในฐานะเป็นพัฒนาการอำเภอดีเด่น อภินันท์นั่งฟังมากับผมพร้อมกันแต่อภินันท์ได้เปรียบผมตรงที่ว่าอภินันท์ได้ทำด้วยผมไม่ได้ทำ อภินันท์ลองเล่าที่อำเภอของตัวเองนะ ว่าในเรื่องของการชุมชนใสสะอาดประเด็นหนึ่งสองสามสี่ห้า อภินันท์เอาไปทำอะไรบ้าง แล้วผลออกมาของอภินันท์มีใครได้เป็นตัวตัวแทนเป็นข้าราชการดีเด่นเป็นอะไรดีเด่นได้รับการยอมรับไหม
การติดตามประเมินท่านพนักงานจังหวัดและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ สำหรับของที่อำเภอจุนเนี่ยนะครับ คงจะต้องเล่าเป็นภาพรวมนะครับภาพรวมนะครับในเรื่องของ พัฒนาพัฒนาชุมชนใสสะอาดหน่วยงานใสสะอาดเนี่ยนะครับก็อย่างที่ทางหัวหน้าเทศได้
ให้เขามองเห็นว่าเขาได้รับความยุติธรรม อันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะมันมัน มันมีการเกี่ยงกันภาคการอำเภอก็เหมือนกัน เนาะค่ารถรถเนี่ย
เห็นจากทุก
ทุกคนก็อยากได้
ส่วนอยู่แล้วนะคะและอย่างกรณีเบี้ยเลี้ยงนี่ค่ะคือเราเราไม่ ไม่ห่วงเรื่องนี้เพราะว่า
เพื่อความ
โครงการ
ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็สนใจในโครงการที่เริ่มสร้างสรรค์ในมิติที่หนึ่ง นะครับ ที่ทางทีมได้นำเสนอไปเป็นชื่อโครงการ ในเรื่องของการประเมินและเลื่อน เลื่อนเงินเดือนหรือเปล่านะ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่นะครับทีนี้ผม
ใช่ครับ
ผมสนใจว่าเอ๊ะแล้วมันแตกต่างจากสิ่งของเราเนี่ยแนวทางความโปร่งใส
ขออนุญาตนะครับตามที่นำเรียนว่าเราเน้นเรื่องเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับการที่จะเลื่อนเงินเดือนเนี่ยเราก็ดูเรื่องของการประเมินนะครับเราไล่ไปตั้งแต่เรื่องของการตั้งคณะกรรมการประเมินเลยนะครับซึ่งมีแล้วก็ให้เป็นพนักงานคะแนนประเมินให้พนักงานอำเภอดำเนินการ นะครับพิจารณาเลยซึ่งก็มีปัญหาในเรื่องของเวลาพิจารณาแล้วนะครับมาตรฐานของแต่ละอำเภอไม่เหมือนกันครับ นะครับเกณฑ์การประเมิน อย่างเช่นตัวชี้วัดเนี่ยนะครับซึ่งเราจะล้อจากของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับแต่ว่าอำเภอก็ไปปรับเพิ่มเติมซึ่งเวลามาพิจารณาระดับจังหวัดเนี่ยบางอำเภอมีมากบางอำเภอมีน้อยเกณฑ์ไม่ไม่เหมือนกันเราก็กำหนดเกณฑ์ นะครับปีนี้เรากำหนดเกณฑ์ที่เป็นภาคบังคับเพิ่มเติมจากห้าเป็นหกตัวชี้วัดเป็นทีมนะครับแล้วก็เกณฑ์การประเมินที่ระดับบุคคลนะครับสามตัวนะครับให้เหมือนกันทุกอำเภอนะครับอีกหนึ่งตัวให้เป็นตัวเลือกแล้วแต่งานที่รับผิดชอบของใครนะครับเราเรากำหนดรูปแบบแบบนี้นะครับแล้วเห็นผลได้ชัดนะครับตอนที่เราพิจารณาคะแนนประเมินในภาพรวมนะครับเราจะดูเกณฑ์ประเมินแต่ละเกณฑ์เลยว่าในเรื่องของทีมเนี่ยอำเภอไหนนะครับผลงานนะครับชนะเลิศผลงานดีเด่นนะครับนะ อำเภอไหนอำเภอมีมากอำเภอไหนได้น้อยนะครับหัวหน้าท่านอำเภอเมืองท่านยังยอมรับเลยว่าของท่านยังอยู่ระดับปานกลางถึงแม้ท่านจะเป็นคณะกรรมการประเมินนะครับท่านก็ยอมรับว่าคะแนนทีมของท่านนะไม่ได้สูงนะครับเหมือนกับบางอำเภอ นะครับเพราะเป็นอำเภอใหญ่ ก็ก็ทำให้เกิดการยอมรับตรงนี้นะครับแล้วก็ สามารถ ปรับเพิ่มขึ้นนะครับคะแนนประเมินในของอำเภอนะครับ โดยเรามีเกณฑ์เป็นมาตรฐานนะครับแล้วตรงนี้นะครับพอเราได้คะแนนประเมินมาเรียงกันเสร็จนะครับเราก็ถึงจะลงเม็ดเงิน นะครับพอลงเม็ดเงินมันก็มันเม็ดเงินที่ให้มันมีผลจากการประเมินนะครับคะแนนประเมินมันก็เกิดการยอมรับ อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เรา พยายามเน้นย้ำที่จะให้คะแนนประเมินกับเรื่องของการเงินเดือนนะครับให้มันสอดคล้องกันพื้นที่ก็อยู่พื้นที่นะครับส่วนในระดับจังหวัดนะครับก็มีทีมดูแลอยู่ครับ
เอ่อยังไม่ยังไม่อยู่ตัว มันก็เป็นการประเมินที่ทำให้อย่างที่หัวหน้าเทพบอกอะบอกว่าบางอำเภอก็ใช้ตัวตัวเลือก ที่ง่ายๆอะไรเงี้ยที่ทำให้ตัวเองได้แต้มเยอะๆนะคะพอมาตอนหลังเลยว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วนะถ้างั้นมันก็เกิดการลักลั่นกันมันน่าจะต้องทำเป็นเอ่อเกณฑ์ประเมินที่น่าจะเป็นมาตรฐานนะคะนี่พออย่างที่หัวหน้าเทพบอกอะค่ะแล้วตรงนี้มันก็เลยทำให้มีการชัดแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยตรงนี้พอเราเข้ามาแล้วเราอ่อนตรงไหนมันก็มันก็อธิบายได้ตอบได้ค่ะก็ไม่ก็จะไม่มีปัญหา
จริงๆจริงๆมีหัวไหมฮะ
ไม่
เดือนแรกอันนี้ให้เดือนสองเดือนเราอะไร
ไม่มี ใช้ใช้คะแนนกันเพราะว่าคะแนนจากฝ่ายต่างๆเขาก็มานะคะไม่ว่าคะแนนเรื่องของกิจกรรมดีเด่นเรื่องของการส่งงานเรื่องของการให้ความร่วมมือกับจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะเขาจะมีคะแนนของฝ่ายให้มาอยู่ค่ะ
นะคะเราก็จะมีตัวเลือกหนึ่งสองสามละเอียดตัวนี้นะเหมือนกันทุกอำเภอนะคะเพราะฉะนั้นงานอยากเก็บบางอำเภอก็อยากให้ลูกน้องตัวเองได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ นะคะก็จะมีการ การค่อนข้างลำบากใจทุกครั้งเวลาจะประเมินเนี่ยจะลำบากใจแต่พอ เรากำหนดตัวชี้วัดนี่มาปุ๊บเราวัดได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้น
เราเอาประเมินทางลับ ว่าเขามีความพอใจตรงนี้ไหมเชื่อผมว่า มันไม่มีใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะยอมรับในสิ่งต่างๆเหล่านี้ทีนี้ ปีนึงประเมินสองครั้งมันจะสะสม ความคิดมันสะสม นะครับทำไม เขาถึงได้เท่านี้ ผมเชื่อว่าทุกหน่วยงานมันก็จะมีคนพอใจที่สุดคือคนได้มากไอ้คนที่ได้น้อยหรือเท่ากับคนที่เขามองว่า เขาเก่งกว่าคนนี้แต่ทำไมเขาได้เท่าคนนี้ นะครับทุกปีถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็เกิดปัญหาแต่ว่าวิธีการตั้งเกณฑ์ประเมินเห็นด้วย นะครับเห็นด้วยวิธีตั้งเกณฑ์ประเมินและอีกอันหนึ่ง พระการอำเภอ อย่าให้พระนครเห็นในตรงนี้นะครับทีมมันหนักใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเรื่องที่ว่าหนึ่งทำอย่างไรให้เขามีความพึงพอใจที่สุดอะมันคงไม่ร้อย
ช่องของ Facebook
แต่ว่ามันเป็น
สอบถามข้อมูลแล้วก็ติดต่อองค์ความรู้ต่างๆ หรือข้อมูลที่การดำเนินงานของเราเนี่ยวิดีโอคลิปวิดีโอ
วิดีโอ
ซึ่งเราจะทำคลิปวิดีโอแบบสั้นๆนะครับสามนาทีเป็นข่าวด้วยกันนะครับ
ฟีดห้านาที
ไม่เฉพาะเช่นนั้นนะครับ เท่านั้นนะครับนะครับ เรายังสามารถที่จะสำคัญสำคัญว่าหมู่บ้านต้นแบบ
โดยเฉพาะต้นแบบ
บุคคลต้นสารคดีสั้นนะฮะคลิปแนะนำ
ขอบคุณหัวหน้าเทพมากที่ไปทำวิดีโอให้แสงดี
ขั้นตอนการผลิต แสงดีจังหวัดนนทบุรี
นะครับปีมะขามแม่แสงดีนะฮะ
นะฮะปรากฏว่า กลุ่มเจ้าของ ลูกสาว